ตอนนี้ก็เดินทางมาถึงสถานี The Hague Central แล้วนะครับ มากับรถข้างหลังเลย แล้วก็เดี๋ยวจะนั่งรถไฟ รถรางไปโรงแรมนะครับ คันนี้เลยมาแล้ว รถรางนี่อยู่หน้าสถานีรถไฟเลยนะ เดี๋ยวมาขึ้นรถรางกัน ตอนนี้ก็ลงรถรางแล้วนะครับ ที่สถานีเบนนิงฮอฟนะครับโอ้รถรางนี้สวยจังเลย ตอนนี้กำลังเดินไปโรงแรมนะครับ ก็อยู่ตรงใจกลางเมืองตรงนี้เลย มีร้านอาหารเพียบเลย แดดยังจ้าอยู่เลย ตอนนี้ผมก็เดินออกมาจากโรงแรมแล้วนะครับ โรงแรมก็อยู่ด้านหลังตรงนู้นเลย นี่เลยอาบน้ำอย่างรวดเร็วเรียบร้อย สดชื่นขึ้นเยอะ นี่ ข้างหน้าผมเนี่ย ก็เป็น ศูนย์กลางของเนเธอร์แลนด์นะครับ เป็นอาคารรัฐสภา เป็นหน่วยราชการหลักของเนเธอร์แลนด์เลย รถรางเก่า นี่ แต่ด้านในอ่ะเขา renovate อยู่ เขาก็เลยทำแบบเนี้ยให้ขึ้นไปดู ให้ขึ้นไปดูแทน เพราะว่าเขา renovate อยู่ แต่ว่าเขาเปิดตั้งแต่เก้าโมงถึงห้าโมงเย็นนะครับ ก็เลยต้องมาดูก่อนนะ เพราะเดี๋ยวจะไปดู museum ซึ่งมัน เอ่อ เดี๋ยวดู museum แล้วมันจะไม่ทัน แล้วพรุ่งนี้ต้องออกเดินทางก่อนเก้าโมงด้วย ต้องรีบขึ้นมาดู นี่เลยทางเดิน เขาก็เข้าใจทำเนาะ คือคนเข้ามาแล้วอยากจะดูอ่ะ ว้าว
Kijk, mooie plantjes hier op het dak.
กลายเป็นหอคอยชมเมืองไปเลย นี่คือเมืองเฮกนะครับ เป็น ไม่ใช่เมืองหลวง แต่เป็นจุดศูนย์กลางการปกครองของ เนเธอร์แลนด์นั่นเอง นี่เลย แต่ตรงเนี้ยคือเบนเนงฮอฟนะครับ ก็คือไอ area ตรงเนี้ยทั้งหมดเลย แล้วก็ไอตึกตรงกลางตรงนั้นน่ะเขาเรียกว่าเป็นปราสาทอัศวิน เหมือนเป็นห้องประชุมสภาในเบนนิงฮอฟ ภาษาดัตช์คือ Ridderzaal Het Binnenhof เดิมเนี่ยเป็นปราสาทของ เอ่อ Count of Holland ในสมัยศตวรรษที่ สิบสาม มีลักษณะอาคารเหมือนเป็นปราสาทเนาะ มีความเป็นโกธิก สวยมาก แต่ว่าเขาปรับปรุงอยู่ จริงๆมันเดินเข้าไปได้นะเนี่ย เอาจริงตอนเนี้ย ไอหอที่ผมยืนอยู่เนี่ย มันโยกไปโยกมานะเนี่ย <laughs> เนี่ยมันโยกจริงอะ ด้านหน้าก็เป็นเป็นโบสถ์อะไรสักอย่างแน่เลย เอาให้ดูนะครับในนี้คือเมืองเฮกนะ นี่
Waar staat hij dan?
ตึกสูงไม่ค่อยเยอะอ๋อตึกสูงอยู่ฝั่งนี้
Maar dat hoeft ook niet.
นี่ ตอนเนี้ยก็เป็นแค่ที่ทำพิธีอะไรต่างๆนะครับของ รัฐบาลแต่ถึงแม้ว่าเป็น แค่ สถานที่ที่ไว้ประกอบพิธีการเนี่ยถือว่าเป็นสัญลักษณ์สำคัญเลยของรัฐบาลเนเธอร์แลนด์นะครับ นี่มันจะเป็นแบบนี้เลยข้างใน อ่านี่เลย Mauritshuis นะครับทางเข้าอยู่ด้านหลังเบนนิงฮอฟ อ่าตอนนี้ก็มาอยู่ที่ Mauritshuis แล้วนะครับ ตรงเนี้ยคือเบนนิงฮอฟแต่ต้องอ้อมมาด้านหลัง นี่เลย เดี๋ยวน่าจะลงไปทางนี้ นี่ เข้าไปดูงานศิลปะกันนะครับ ตอนนี้ผมก็เข้ามาอยู่ใน Mauritshuis Museum แล้วนะครับ นี่จะให้ดูรูปนี้ ไม่ใช่อันนี้นะ นี่เลย คุ้นคุ้นไหม นี่คือรูปของเจนซีมัวนั่นเอง วาดเมื่อปี หนึ่งพันห้าร้อยสี่สิบ เจนซีมัวคือใครจำได้ไหม เจนซีมัวก็คือภรรยาคนที่สาม ของคิงเฮนรี่ที่แปดนั่นเอง ซึ่งเป็นแม่ของ พระเจ้าเอ็ดเวิร์ดที่หกนั่นเอง ที่เป็นลูกชายคนเดียวของคิงเฮนรี่ที่แปดทำไมมีคนดำยืนอยู่ข้างๆ อ๋อ นี่คือแมรี่ แมรี่สจวต อ๋อ คือแมรี่สจวตสกอตแลนด์หรือเปล่า Princess แมรี่สจวตนะฮะคนนี้ นี่เป็นรูปที่บราซิลนะครับ ปี หนึ่งพันหกร้อยห้าสิบห้า โจฮันมิริตเนี่ยได้พานักวาดภาพ artist แล้วก็นักวิทยาศาสตร์เนี่ยไปบราซิล สมัยที่ดัตช์เนี่ยเข้าไปบราซิลนั่นเอง ที่อเมริกาใต้ ว่าไอ้นี่เขาเปิดห้องซ่อมภาพให้ดูเลยนะเนี่ย มีเขากำลังซ่อมแซมภาพอยู่ อืม เนี่ย โหเขาเปิดกันอย่างนี้เลยนะฮะ นี่ ชื่อภาพว่า The Bull ชื่อง่ายๆเลยก็แปลว่าวัวนั่นเอง ภาพนี้สวยจัง เป็นรูปพระเยซู Christ Descent into Limbo Limbo คืออะไรนรกเห็นมีสัตว์ประหลาดนี่เป็นสัตว์ประหลาดนี่คือพระเยซู ไอ้นี่ดูแบบกำลังตกใจอะไรอยู่ The Fall of Phaeton ปีหนึ่งหกศูนย์สี่มันมีอะไรกำลังล่มสลายตรงนี้คนตกใจกันหมดเลยอันนี้ก็คงจะปลงแล้วกับรูปแบบนี้อีกแล้ว popular มากในยุคนั้นอันนี้ปี หนึ่งพันหกร้อยสิบห้า รูปแบบนี้เรียกว่า Still Life with Cheese อันนี้มีเพิ่มอีก Still Life with Cheese Almond and Pretzel อ๋ออันนี้คือ Pretzel โอ้นี่มีตั้งแต่สมัยก่อนเลยนะคิดว่าเพิ่งมี Pretzel เนี่ย เนี่ยเป็นรูปแบบ อาหารแล้วก็วางอยู่นาน ก็จะมีความเนี่ยสีชีสจะเข้มๆอันนี้เข้มแล้ว มีมันฝรั่งทอดด้วย ภาพแบบนี้ก็ฮิตก็คือมีเทียน ทำให้ไฟเนี่ยเป็นจุดกำเนิดแสง แล้วข้างหน้าก็จะสว่างแล้วข้างหลังก็ไม่ต้องไปแบบลงรายละเอียดอะไรมากเพราะมันมืด สวยดี อันนี้เป็นเด็กกับคนแก่เด็กก็หน้าเต่งตึงเนาะ คนแก่แบบ หน้าเหี่ยว เออแล้วเอามือไปอังไฟทำไมภาพแบบนี้ก็ฮิตมากเหมือนกันเขาเรียกว่าเป็นภาพชาวนาที่กำลังรื่นเริงกันอยู่ฮิตมากสมัยนั้นนี่รูปอะไรเอ่ย The Triumph of Roman The Youthful Emperor Constantine อ๋อนี่คือจักรพรรดิคอนสแตนตินนี่คนตรงกลางใช่ไหม The Youthful Emperor Constantine Honoring Rome อยู่ในโรมนั่นเองอันนี้ภาพนี้วาดตอนปี หนึ่งพันหกร้อยยี่สิบสอง นะฮะภาพนี้ก็มีการรวมความพื้นถิ่น เนี่ยเป็นจังหวะ จังหวะที่มีทุกสิ่งทุกอย่างอยู่ในห้องแล้วก็หมามองกล้องด้วยเนี่ยหมา หมามันมองกล้องด้วยแล้วก็คนอื่นเขากำลัง ปิ้งไก่ย่างไก่กันอยู่ นะตรงนี้เขาก็วาดแบบ มีอะไรบ้างในบ้านหลังนี้ นี่เอาหงส์ไปประดับโต๊ะ มีกระต่ายนอนตุยอยู่ตรงนี้ แล้วก็มีนกนอนตายทุกอย่างเป็นอาหารนกข้างบนก็ตายอยู่ รอทำอาหารเด็กนั้นก็คือถาดถือชีสหรือเปล่า เป็นอิริยาบถในจังหวะหนึ่งพอดี ปลาตัวเบ้อเร่อเลยเนี่ยอย่างที่บอกว่าฮิตกันมากภาพ still life นี่ก็มีอีกแล้วสิ่งของที่อยู่บนโต๊ะมีแก้วมีปลาเขาคงแข่งกันท้าทายกันว่าแบบไหนที่เหมือนที่สุดอะเนาะมีมะนาวปอกเปลือกปลานั้นก็คือไปไปย่างเรียบร้อยนี่เหมือนกัน still life อีกรูป Still Life with Tassa นี่พันหกร้อยสามสิบหกโอ้แบบนี้ก็ฮิตนะเนี่ยอันนี้คนเล่นสกีนี่หน้าหนาวเห็นไหมรูปแบบนี้ฮิตสวยด้วยชอบอันนี้ของเฮนริกเอเบอร์แคมไม่รู้คนเดียวกับคนที่วาดก่อนก่อนหน้านี้ที่ไปดูหรือเปล่า รูปเนี่ยเป็นรูปของ Vermeer ดังมากปี หนึ่งหกหกห้า Girl with a Pearl Earring เด็กผู้หญิงกับตุ้มหูมุกสีฟ้าเนี่ยก็หายากมาก เขาถือว่าเป็นโมนาลิซาแห่งเนเธอร์แลนด์เลยโมนาลิซาแห่งแดนเหนือ โด่งดังมากรูปนี้ ถ่ายกับรูปของ Vermeer นะ นี่ แล้วก็อีกรูปหนึ่งที่ดังนะครับของ Vermeer ก็คือรูปนี้ นี่ รูปนี้ก็เป็นทิวทัศน์ของเมืองเดล เมืองเดลเนี่ยก็จะอยู่ในเนเธอร์แลนด์นี่แหละ อยู่ใกล้ๆกับรอตเทอร์ดัม ก็จะอยู่ใกล้ๆเฮกนี่แหละ อันนี้วาดปีหนึ่งหกหกศูนย์ เขาว่าเป็นภาพวิวทิวทัศน์ที่โด่งดัง แล้วก็สวยงามที่สุดของ Vermeer เลย จะเห็นถึงความสงบแล้วก็ความสดใสของเมืองเนี่ย แสงมันไปตกตรงนี้เนาะ ก็ทำให้แสงตกตรงนี้ ส่วนตรงเนี้ยมันจะดูมืดๆ เพราะว่าเพราะว่าเมฆมันหม่นอยู่ ตรงนี้ก็เลยมืด แล้วก็แสงไปตกข้างหลัง ก็สวยดี อันนี้คน มี foreground เป็นคนแล้วก็เป็น แม่น้ำ เนี่ยเดี๋ยวพรุ่งนี้เดี๋ยวผมพาไปดูมุมนี้เลย มุมเนี้ยยังมีอยู่มีอยู่จริง สวยมาก ตรงนั้นเป็นโบสถ์ สวยจังเลย เนี่ยดังมากเหมือนกัน ชื่อว่ารูปนกฟินทองปีหนึ่งหกห้าสี่ มันดังตรงที่มีสีทองที่ปีกตรงนั้น แล้วก็มีโซ่ล่ามขา ใช้แสงและเงาอย่างชาญฉลาด เขาว่าไว้อย่างนั้น อันนี้วาดโดยคาเรล ฟาบิเตียส นี่ นกฟลินทอง นี่ชอบรูปนี้จังเลย เป็นรูปในรูปในรูปอีกทีหนึ่งนะ เป็นแกลเลอรี่ ก็มาให้ดูรูป still life อีกรูปหนึ่งนะครับ อันนี้ชื่อว่า Vanitas Still Life ปีหนึ่งหกสามศูนย์ อันนี้วาดโดยปีเตอร์ แคลส ก็จะมีรูปดอกไม้ปักแจกันลักษณะนี้นะ โอ้ยนี่มีหนอนบุ้งด้วยนี่ อันนี้วาดปีหนึ่งหกเจ็ดสี่ ก็เรียกว่า still life เหมือนกัน with Blanchette in the making สวยดี อันนี้มันเด่นที่สีแดง ด้านหลังก็แบบ ท้ายดำไปเลยนะ มันข้างหน้าจะได้เด่น สีแดงกับสีขาว แล้วก็จะมีส่วนที่เหี่ยวด้วย เนาะ นี่ นี่ก็เนี่ยแบบนี้ก็ still life เฮ้ยทำไมมันเรียก still life หมดเลยอ่ะ มัน อันนี้ผมไม่รู้เลย แสดงว่าแบบนี้มันเรียก still life เนาะ ภาพแนว still life นี่เลย อันนี้ก็เหมือนกัน วาดดอกไม้ มีผีเสื้อตรงนี้ อันนี้เป็นรูปวาดของแรมแบรนด์นะครับ Two African Men ปีหนึ่งหกหกหนึ่ง สวยเนาะ อันนี้แบบดูมืดมืดมืดไปหมด แต่ก็ไม่ใช่ขาวดำ แต่ว่ามีการเล่นแสงตรงเนี้ย เหมือนแสงมาตกตรงนี้ สวยจังเลย เหมือนให้อารมณ์ยังไงเนี่ย คนนี้เหมือนเศร้าเลย หรือว่าเหน็ดเหนื่อย รูปนี้ก็เป็น portrait ของแรมแบรนด์อีกรูปเหมือนกัน อันนี้ปีหนึ่งหกสองเก้า เดี๋ยวจะเขียนกำกับไว้ว่าอายุเท่าไหร่ เพราะว่านี้ดูหนุ่มมากๆเลย หล่อเลยแบบนี้ เนี่ยตรงนี้เป็นรูป portrait นี่ ฝั่งตรงข้ามกันก็เป็นรูป portrait ของตัวเอง self-portrait ของแรมแบรนด์นะครับ อันนี้ปีหนึ่งหกหกเก้าโหนี่ห่างกันสี่สิบปีนี่ก็เป็นอีกรูปที่ดังมากๆอันนี้เป็นรูปของแรมแบรนด์เหมือนกันอันนี้วาดตอนปีหนึ่งหกสามสองนะครับตอนนั้นเนี่ยแรมแบรนด์อายุได้ยี่สิบห้าปีเองแล้วก็เขาโดนจ้างให้มาวาดรูปนี้รูปนี้ชื่อว่า The Anatomy Lesson of ด็อกเตอร์ Nicholas Tilke ก็คือด็อกเตอร์ Nicholas เนี่ยจ้างแรมแบรนด์มาวาดรูปนี้โอ้ เนี่ยเขาเรียนกัน Anatomy กันแต่ก่อนเป็นหมอหมอ แต่ละคนทำหน้าไม่เหมือนกันนะบางคนก็คือเหมือนกับถ่ายรูปแชะ เนี่ยอย่างคนเนี้ย คนเนี้ยหันหน้ามามองกล้องเนาะ คนนู้นก็หันหน้ามองกล้อง บางคนทำหน้าสงสัยบางคนสนอกสนใจเนาะบางคนก็บอกเอ๊ะ แรมแบรนด์วาดอะไรอยู่ถ่ายรูปอะไรก็คือมีการคีบ muscle ก็คือกล้ามเนื้อแล้วก็เส้นเอ็นที่แขนนะครับ อันนี้เขาว่าเล่นแสงและเงาสวยมาก ไปถ่ายรูปกับภาพของแรมแบรนด์เนี่ย โอ้ นี่รูปนี้แบบ รูปพระเอกของห้องเลยนะ โอ้ อันนี้รูปผู้ชายหัวเราะ นี่ก็เป็นฝีมือของแรมแบรนด์นะครับเออรูปนี้ก็เป็นรูปของ ฟานเฮาส์ Laughing Boy ปีหนึ่งหกสองห้านะครับเป็นรูปเด็กผู้ชายหัวเราะ เขาบอกว่าเป็นรูปที่แบบ ปลายพู่กันฉวัดเฉวียนมาก แล้วก็จับภาพใบหน้า ได้อย่างเป็นธรรมชาติมากๆเลย เหมือนรูปถ่ายเลยสวยอะรูปเล็กๆเนี่ยรูปกระจึงเองเนี่ย แล้วเนี่ยจะเจอรูปโบสถ์แบบนี้อีกแล้วนะครับอันนี้วาดปีหนึ่งหกห้าหนึ่ง เนี่ย ก็เป็นที่นิยมนะที่ผมเคยบอกอะมันเป็นโบสถ์แบบคลีนคลีนใสๆเลย แล้วก็อาจจะมีอะไรตกแต่งนิดๆหน่อยๆ เป็นพวกป้ายพวกตราพวกธง แล้วก็พื้นก็จะแบบเป็นพื้นเป็นตารางหมากรุกแล้วก็จะมีคน ที่แบบตัวเล็กๆนะมีสัตว์ด้วยตรงนี้ เป็นคนตัวเล็กก็แสดงถึงความโอ่อ่าของโบสถ์อะ โบสถ์ก็จะคลีนคลีนขาวๆเห็นไหม ดูแบบสูงใหญ่แล้วจะมีแสงลอดผ่านไอ้นี้ของของใครเอ่ยไอ้นี้ New Kirk in Delft with the Tomb of William the Silent อ๋อ อันนี้คือโบสถ์ใหม่ New Church แล้วจะมี เป็น สุสานเป็น tomb เป็นที่ฝังศพของพระเจ้าวิลเลียมผู้เงียบขรึมอันนี้เป็นรูปหญิงสาวกำลังกินหอยนางรมนะนี่ อันนี้ของแยนสตีน นี่ปีหนึ่งห หกห้าแปด ถึง หนึ่งหกหกศูนย์ ประมาณนั้น เขาบอกว่าสื่อถึงเรื่องเพศด้วยนะ ไม่รู้สื่อยังไง ทำไมอันนี้คุ้นๆจังเหมือนเห็นเมื่อวานแล้ว ของแยนสตีนเหมือนกัน ปี หนึ่งหกหกศูนย์ เป็นรูปผู้หญิงกำลังป่วยแล้วก็มีคุณหมอ ไปจับชีพจร ไอ้นี้ก็เล่นแสงเหมือนกัน แสงมาจากทางนี้ ปุ๊บ แล้วก็เงาอยู่ทางนี้ ทำให้ตรงข้างหลังเนี่ยเป็น เป็นเงาดำ คุณหมอก็ทำหน้าสงสัย เอ๊ะ เป็นโรคอะไรน้อ นี่ก็ของ แจนสตีน รูปอันนี้ก็ของแยนสตีนอีกแล้วเหมือนกัน อันนี้ดูทุกคนมีความสุขกำลังรื่นเริงกันอยู่ นี่นี่นี่ข้างบน กำลังคิดว่า หรือเพราะไม่รู้ว่าจะวาดอะไรดี ก็เลยใช้ผ้ามาบังซะเลย เป็นเทคนิคหรือเปล่า หรือว่าตั้งใจ แล้วก็นี่น่ารักมาก แมวเหมียว แมวเหมียวเต้น เออ เข้าใจวาดเนาะ วาดให้มีแมวลุกขึ้นมาเต้น ก็คือเด็กจับขึ้นมาเต้นแล้วมันก็ มันก็เต้นด้วย หน้าตาแบบ หน้าตามีความสุข ทั้งคนและสัตว์ ในตรงนี้มีหมาแอบอยู่ด้วย เขาบอกว่าเยนสตีนเนี่ยเป็นคนหนึ่งที่เวลาวาดรูปเนี่ยก็จะ ใส่หน้าตัวเองเข้าไปด้วย ไม่รู้คนไหน ก็สวยดีเป็นภาพที่ทุกคนมีความสุข กำลังรื่นเริงเล่นดนตรีกันอยู่ รูปพระเอกของห้องนี้ก็อยู่ห้องเดียวกัน ก็เป็นของแยนสตีนอีกแล้ว ก็มีความรื่นเริง รูปนี้ชื่อว่า As the Old Sing So Fight the Young ปี หนึ่งหกหกห้า ไอ้นี้หรือเปล่าแยนสตีนเนี่ยดูหน้าตาแบบคุ้นๆจังเลย เหมือนเมื่อวานเห็น self-portrait ดูรูปตรงองุ่นนะ ใสใส องุ่นเขียวกับองุ่นม่วง แล้วก็มีหอยนางรมอยู่ตรง โต๊ะ มาเนเธอร์แลนด์เนี่ยรูปแบบเนี้ยขาดไม่ได้ ยังไงก็ต้องมีรูปเรือสำเภารูปการค้า นี่คือ portrait ของวิลเลียมที่หนึ่งหรือวิลเลียมผู้เงียบขรึม Prince of Orange ในนี้ปี หนึ่งห้าเจ็ดเก้า คนที่เป็นผู้นำดัตช์ไป ทำการกบฏเพื่อที่จะประกาศอิสรภาพกับสเปนนี่เลย ชวบ เจนซีมัว ทีนี้กลับมารูปนี้ ไอเนี่ยคือภาพของ โรเบิร์ตเชสแมน เป็นภาพ portrait วาดโดยฮานส์อัลเบนที่สอง ปี หนึ่งห้าสามสาม คนเนี้ยคือขุนนางอังกฤษในยุคของพระเจ้าเฮนรี่ที่แปด เขาว่าแสดงถึงความเหมือนและความสมจริงในการวาดภาพบุคคล เออสวยจัง ต้องดูไกลๆ เพราะมีแสงสะท้อน แสงก็มาจากข้างบนลงมาเนาะ ลงมาอย่างนี้ แล้วก็มีนกเหยี่ยว นกเหยี่ยวที่ถูกปิดตา เออแล้วก็พื้นหลังเนี่ยก็ทาเป็นสีเขียว อันนี้ก็อยู่ในสมัยพระเจ้าเฮนรี่ที่แปด ก็มาคู่กับเจนซีมัวตรงนี้ อืมอันนี้เป็นภาพแบบยุคกลางมันก็จะหน้าตาคนละแบบกับภาพ ยุคทองของดัตช์ใช่ไหม มันก็จะดูราบๆเรียบๆสีก็จะแบบเนี้ย ตัดเส้นเข้มๆมากกว่า โอเคเดินออกมาแล้วก็เสร็จสิ้น ภายในระยะเวลาประมาณชั่วโมงครึ่งอันนี้คือข้างหน้านะครับนี่ รูปที่เป็นนางเอกก็คือรูปนี้ใครมาก็ต้องมาดูรูปนี้แหละ เฮ้ยอันนี้น่ารักจังนี่เลยเห็นไหม เขามาทำเป็นตุ๊กตานี่ เป็นตุ๊กตาเลียนแบบ กับหญิงสาวกับต่างหอยมุก เอ๊ะเมื่อกี้บอกไปหรือยังที่รูปเนี้ย รูปเนี้ยมันสวยนะเนี่ยมันจะเป็นแบบสีเหลืองกับสี สีฟ้านะไอ้สีฟ้าเนี่ยมันเป็นสีหายากในยุคนั้นแล้วก็แพงด้วย อืมสวยดี นี่เขาเอารูป Vermeer มาผสมกันก็คือเอาไอ้หญิงสาวเนี่ย มาอยู่ในวิวเมืองเดล นี่ไง อันนี้สี อ๋ออันนี้ Vermeer อ๋อ เฮ้ยอันนี้รูปของ รูปของไอ้นี่ ที่ว่าลินน้ำนมหรือเปล่าอันนี้ อ๋อเขาสร้างเป็นเรื่องเป็นราวเลยเป็นเล่านิทานเลย เอาเนี่ยคนดีดพิณเมื่อกี้เล่าเป็นนิทานเลย แล้วก็สุดท้ายก็คือมาเป็นนางแบบให้ Vermeer วาด เออ ดีจังนี้เราเป็นนิทานเลย
这这些都一样的，那你
เออนี่อันนี้ทำเป็นเป็ด
红桃、黑桃这些都一样的。
อ้าวอันนี้กลายเป็นแมวไปเลย นี่ กลายเป็นแมวไปเลยนี่ไงเป็นผลิตภัณฑ์จากแม่นางทั้งหลาย คือก็บอกได้เลยนะว่าแบบคนสมัยก่อนเนี่ยก็สร้างมรดกอะไรบางอย่างเอาไว้แล้วทำให้แบบ ในปัจจุบันเนี่ย สามารถเอาสิ่งนั้นมาดัดแปลงเป็น เป็น product ต่างๆได้เห็นไหม นี่แหละก็คือประโยชน์อย่างหนึ่งนะฮะ ที่เราได้เห็นคุณค่าของงานศิลปะไม่ใช่แค่ภาพอย่างเดียวแล้วมาดู แต่ก็สามารถนำมาผลิตเป็น product อย่างอื่นได้ เนี่ย นี่น่ารักจังดินสอเป็นรูปแม่นาง แม่นางไข่มุก แม่นางโมนาลิซาแห่งแดนเหนืออ้าวเดินออกจาก Mauritshuis Museum นะครับนี่เลย ออกมาแล้ว